สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ดิฉันนำเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับการบำรุงผิว ชั้นลึก และต้องได้ผลค่ะนั่นคือการใช้น้ำมันที่ดีนะคะน้ำมันมุกทองสูตรเข้มข้นค่ะของปัญจศรีนะคะเราคิดค้นกันมาในห้องแลบและนำภูมิปัญญาเก่าแก่โบราณผสมผสานกันมาซึ่งถ้าใช้ต่อเนื่องนะคะใช้ทุกวันต่อเนื่องผิวที่แห้งกร้านและมีริ้วรอยจะค่อยๆเบาบางจางหายไปคุณก็จะเหลือแต่ความกระชับผิวนะคะกับผิวที่ดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็มีความกระจ่างใสถ้าเราบำรุงผิว มาได้ดีพอเนี่ยนะคะเวลาทาแป้งเนี่ยจะติดหน้าดีแต่งหน้าเพียงเบาๆก็รู้สึกดีแล้วค่ะแป้งก็จะอยู่ทั้งวันหน้าตาก็จะผ่องใสนะคะยิ่งเวลาเหงื่อออกซึมๆออกมาเนี่ยโอ้โหหน้านี่เงา สดใสทีเดียวที่สำคัญก็คือเป็นการชะลอวัยได้อย่างดีมากที่สุดนะคะ น้ำมันมุกทองของปัญจศรี มีคุณสมบัติที่โดดเด่น ทำให้ผิวพรรณนั้นผ่องใสค่ะ ง่ายๆเลยนะคะวิธีการใช้ก็คือ ล้างหน้าให้สะอาด เช็ดผิวด้วยโลชั่นมะเฟืองนะคะหรือโลชั่นตะลิงปิงอันนี้คือธรรมชาติหลังจากนั้นคุณลงน้ำมันเลยค่ะน้ำมันมุกทองของปัญจศรีนะคะให้ทั่วใบหน้าแล้วคลึงเบาๆค่ะลำคอด้วยนะคะ ให้แทรกซึม อนุภาคเล็กๆจากเนื้อทองคำแท้บริสุทธิ์ ผงไข่มุก แล้วก็ยังมีน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวเหล่านี้นะคะที่มีคุณสมบัติที่ดีกับผิว ใช้เป็นประจำนะคะ ทุกครั้งหลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยหรือก่อนนอนคุณทำความสะอาดใบหน้าแล้วนะคะคุณลงน้ำมันมุกทองก่อนแล้วค่อยลงเซรั่มหรือลงมาร์คทีหลังตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่ใช้หลังจากล้างหน้าจะเป็นช่วงเช้าก่อนแต่งหน้าก็ตามนะคะ หรือก่อนนอนก่อนที่คุณจะใช้เซรั่มทองคำหรือคุณจะใช้มาร์คทองคำก็ตามนะคะ ใช้ตัวนี้ก่อน ผิวพรรณของเราได้รับสารอาหารจาก สมุนไพรจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดยอดแล้วที่ทรงคุณค่าจริงๆนะคะ ลงลึกไปเป็นอาหารผิว เรารับประทานอาหารที่บำรุงร่างกายแต่ว่าผิวหน้าเราก็ใช้อยู่เป็นประจำนะคะถูกกระทบกระเทือนจากสิ่งภายนอกทั้งลมแสงแดด รวมไปถึง อะไรต่างๆทั้งอากาศไหนจะหนาวไหนจะเย็นไหนจะร้อนก็ตามนะคะเราถูกกระทบ จาก อากาศภายนอกเนี่ยมากมาย ฉะนั้นผิวหน้าจึงมีริ้วรอยได้ง่าย ฉะนั้นเลยเราจะไม่ใช้อาหารผิวที่เป็นสุดยอดจริงๆนะคะ บำรุงดูแลกับผิวหน้าเรา สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ปัญจศรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ดูแลจิตใจด้วยค่ะ ให้อาหารใจด้วยนะคะ กินอยู่อย่างไทยใช้ของไทยค่ะ ประเทศไทยไปได้ดีทีเดียวค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โรงแรมชินปุระ จังหวัดพิษณุโลก